แบรนด์อันดาสุดปังเข้ารับรางวัลกินรีทองสาขานักบริหารธุรกิจออนไลน์ตัวอย่างดีเด่น ต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ปังสุดๆแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับอันดาแบรนด์คุณสลัดวดี วังทพันธ์และคุณวัฒนาวังทพันธ์ผู้บริหาร ACCoffeeดีท็อคกาแฟลดน้ำหนักที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลกินรีทองสาขานักบริหารธุรกิจออนไลน์ตัวอย่างดีเด่นพร้อมควงลูกสาวคนเก่งเด็กหญิงณปภาวังทพันธ์เข้ารับรางวัลสยามนาคราชสาขาเยาวชนดีเด่นด้านจิตอาสาซึ่งงานนี้ทั้งคู่จะว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สรัสวดีค่ะ น้ำชา ซี อี โอ แบรนด์อันดาค่ะ
ค่ะ
วัฒนาวังตพันธ์ ซี อี โอ แบรนด์อันดาครับ
วันนี้ได้รับการเสนอชื่อในการรับรางวัลกับแบรนด์อันดารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจและดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ฝั่งคุณพี่บ้างเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ประทับใจมากครับในวันนี้ครับ
ค่ะ
ที่เห็นทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในแบรนด์อันดาออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้แตกลายผลิตภัณฑ์เยอะมากๆ อะไรที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จคะ
ก็อาอาจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่ตอบโจทย์นะครับเนาะลูกค้าอ่าซื้อซ้ำนะครับจากการซื้อซ้ำแล้วก็จากการที่มีตัวแทนทั่วประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้แตกลายมาทั้งหมดกี่ผลิตภัณฑ์แล้วคะ
ตอนนี้ก็จะมีนี่นะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมี
ห้ารายการ
ห้า รายการ
ค่ะ
ครับผม
เรียกได้เลยว่าตั้งแต่ใบหน้าจนรูปร่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จนถึงภายในเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ตัวแทนเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะพี่
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณแม่ทีมทุกท่านที่มาร่วมในงาน แล้วก็ทีมงานที่ไม่ได้มาด้วยเช่นกัน ก็ขอขอบคุณตัวแทนทุกๆท่านทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือความสำเร็จในส่วนของออนไลน์ ทุกๆท่านที่มายืนณจุดนี้ก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องของออนไลน์ทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ มีเทคนิคอะไรคะในเรื่องการขายออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ก็คือเราใช้ใจในการบริการลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าซื้อซ้ำนั่นคือผลกำไรของเรา และอยู่ที่การดูแลของแต่ละท่าน
ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยก็คือทุกท่านทำการตลาดโดยการไลฟ์สดทั้งหมดค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่ามีเทคนิคในการสอนให้ตัวแทนเข้ามาโดยการใช้ตัวตนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้
โดยที่ว่าอ่าไม่ต้องพูดคำว่าขายครับ
ค่ะ
จุดเด่นของแบรนด์อันดาอ่าตัวแทนแต่ละคนจะไม่พูดคำว่าขายแต่ได้ขายสินค้าครับ
ค่ะ แน่นอนว่าตอนนี้ถ้าใครอยากขายออนไลน์หรือขายไม่เป็นสามารถมาอยู่ในแบรนด์แอนนา
อันดา อันดา
อันดานะคะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ไม่ยากค่ะ ก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือสามารถทักหาตัวแทนของแบรนด์อันดาได้เลยทั่วประเทศนะคะ หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้ทางเพจแบรนด์อันดาหลักได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้ตัวแทนหนูมารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
สนุก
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 ดีใจไหมลูก
วันนี้หนูรับรางวัลอะไรคะ
นาคราชค่ะ
นาคราช
ค่ะ นะคะ อา อยากให้ฝากแบรนด์หน่อยแล้วกันค่ะนะคะ แล้วก็ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดี ๆ ให้กับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอฝากแบรนด์อันดาด้วยนะครับที่ ในเรื่องของออนไลน์เป็นช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับในยุคนี้ด้วยครับผม
ค่ะ
ถ้า ถ้าเกิดว่าสนใจอยากร่วมแบรนด์กับ กับเรานะคะ สามารถทักหาตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะคะก็คือ
เพียงแค่เซิร์ชชื่อเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็คือแบรนด์อันดา หรือสามารถสอบถามรายละเอียดกับทาง อ่า เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 อันดาแบรนด์ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ